ทุกคนพบกับช่อง Thejokez playgame นะ วันนี้ก็อยู่ในโหมดวิ่งปราบบอสกันเหมือนเดิมเนาะ หลังจากทำคลิปที่แล้วไปเนี่ย ก็มีข้อมูลบางส่วนที่ตกหล่นไปเนาะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าวิ่งปราบบอสเนี่ยมันมีการชนะทางกันด้วยนะ แต่ละสีเขาไม่ได้ใส่มาเล่นๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงกดตัว I ก่อน เขาก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดในนี้เนาะ ใครมีเวลาว่างก็ลองมาอ่านดูนะ เราจะเลื่อนไปตรง skill เลยนะ skill แล้วมาตรงธาตุ เขาบอกธาตุของ skill จะมีสีแดง สีฟ้าและสีเหลือง แต่ละธาตุเนี่ยเป็นจุดอ่อนของ monster แต่ละตัว แสดงว่าก็มีการชนะธาตุแพ้ธาตุด้วยเนาะ เหมือนที่เพื่อนคนนั้นบอกเลยเนาะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง นี่เลยทุกคน กดบันทึก monster เราต้องเล่นประมาณ3รอบหรือ 6 รอบนี่แหละ มันก็จะปลดล็อกข้อมูลเนาะ อันนี้เป็นโหมด normal ให้มาอ่านที่ข้อ 2 เนาะ เป็นที่รู้กันดีว่ามันอ่อนแอต่อแสงสีเหลืองและแสงสีแดง แสดงว่าโหมด normal เนี่ยมันแพ้ 2 สีเลย คือสีเหลืองและสีแดงนั่นเองนะ แสดงว่าสีเหลืองเนี่ยเราอาจจะใช้งูก็ได้ สีแดงเราก็ใช้ได้หลายตัวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบีทรูทโสมก็ได้เนาะ สีแดง เรามาดูโหมด hard กันบ้างเนาะ โหมด hard พอเป็นโหมด hard เนี่ยดูข้อ 2 เนาะ เป็นที่รู้กันดีว่ามันอ่อนแอต่อแสงสีแดง ฉะนั้นเนี่ยโหมด hard มันแพ้แค่สีเดียวคือสีแดงเนาะ ฉะนั้น monster บอสตัวต่อไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คตรงนี้ได้เลยเนาะว่ามันแพ้ธาตุอะไร เราก็กดมาดูเราต้องปราบบอสให้สำเร็จ 3 ครั้งก่อน ข้อมูลถึงจะบอกนั่นเองว่าแพ้สีอะไรนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณเพื่อนคนนั้นที่มาคอมเมนต์บอกด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย